สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีรักหกเล็บเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็มาโรงเรียนนะครับช่างตีไม่ได้มาเรียนนะครับพอดีแม่ช่างตีมาเอาของนะครับ และช่างตีก็มาด้วยนะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปให้พี่ๆได้ดูครับ วันนี้มาโรงเรียนนะครับโรงเรียนอะไรไม่รู้ครับ วันนี้ก็ น้อง จะได้ยินเสียงเด็กหน่อยนะครับ แม่ช่างตีอยู่ชั้นสองครับ ให้น้องนั่งแอบดูเนี่ยน้องอยู่ตรงเนี้ย น้องข้างกระเป๋าเนี่ย ก็วันนี้เขาก็ น่ามากันนะครับ วันนี้ก็ช่างตีก็ ไม่ได้ไปเรียนนะครับ แต่ <laughs> มาเที่ยวแม่มาเอา ดอกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวตอบก่อนนี่น้องไปแล้ว <laughs> ก็วันนี้ช่างตีน่ามา เดี๋ยวก็กลับแล้วแม่ช่างตีอยู่ชั้นสอง มากับแม่นะครับ ก็เดี๋ยวก็กลับแล้ว วันนี้ก็ได้ยินแต่เสียงเด็กเสียงเด็กดื้อครับ ของเล่นมาครับ อุปกรณ์อยู่ในนี้หมดครับ เราพกกระเป๋ามาเพื่อให้เราครับ ดูดีครับ <laughs> เหมือนคนรวยครับลูกคนรวย เย้พูดเล่นไป <laughs> ก็แต่วันนี้ช่างตีก็กะน่ากลับมาแป๊บเดียวน่ากลับนะครับ ก็มาเจอใครไม่รู้ เจอน้องที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวช่างตีเขาจบคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้อง เดี๋ยวมันเกลียดสถานที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวว่าตั้งตีนึกว่าเฮ้ยเด็กที่ไหนมันถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เด็กครับ ไม่ใช่เด็กครับ โอเคครับสวัสดีครับ